อ่ะมาดูข้อที่ห้า นะครับ เขาถามว่าโมเลกุลของคาร์บอนไดออกไซด์ นะครับ ซี โอ ทู ซี เอช สอง แล้วก็ เอช สอง เอส นะครับมีรูปร่างโมเลกุล และมุมระหว่างพันธะเท่ากันหรือไม่เพราะเหตุใด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเขียนนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยนะครับมันมีรูปร่างโมเลกุลหรือโครงสร้างลิวอิสอย่างไรต้องเขียนให้ได้ก่อน ซี โอ ทู นะครับ รูปร่างเป็นยังไงครับ มีคาร์บอนเป็นอะตอมกลางใช่ไหมแล้วก็มีออกซิเจนเป็นอะตอมข้าง ซึ่งเกิดเป็นพันธะอะไรครับระหว่างคาร์บอนกับออกซิเจน เป็นพันธะ คู่ใช่ไหมครับอ่าเป็นแบบนี้ ใช่ไหมครับ ส่วน ซี เอช สอง อ่าก็ต้องมีคาร์บอนเป็นอะตอมกลางแน่นอนละ ใช่ไหมครับแล้วก็อะตอมข้างก็คือซัลเฟอร์ ซัลเฟอร์อยู่หมู่ที่เท่าไหร่ครับ หมู่ที่หกใช่ไหมครับถ้าหมู่ที่หกก็ต้องมีกี่แขน สองแขนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ คล้ายๆกัน ใช่ไหมครับ อ่า ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ เอช สอง เอส นะครับ ก็มีซัลเฟอร์เป็นอะตอมกลางแล้วก็ไฮโดรเจนเป็นอะตอมข้าง ใช่ไหมครับ อ่าซัลเฟอร์อยู่หมู่ที่หกต้องมีสองแขนแน่นอนละนะครับ แล้วมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลืออยู่ไหมครับซัลเฟอร์ เหลือกี่คู่ครับ สองคู่ใช่ไหมอ่าตรงนี้ก็เป็นอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว เหลืออยู่สองคู่ นะครับ เหลืออยู่สองคู่ เพราะฉะนั้นทั้งสามตัวนี้เป็นไงครับ รูปร่างโมเลกุลเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกัน ต่างกันอย่างไร สีน้ำเงินไม่ค่อยเห็นเนาะ สองตัวแรกนี่เป็นอะไรครับ สองตัวแรกนี่ก็คือจะเป็น รูปร่างโมเลกุลเป็นอะไรครับ เป็นเส้นตรง ใช่ไหม เป็นเส้นตรงเพราะฉะนั้นมีมุมเท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาส่วนไอ้ตัวนี้เป็น มุม งอ ใช่ไหมครับซึ่งไอ้ตัวนี้ก็จะมีมุมประมาณ เท่าไหร่ครับ เก้าสิบสองจุดสอง องศา นะครับเนื่องจากว่ามีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว ตั้งสองคู่นะครับเพราะฉะนั้นมุมก็ เล็กลงมากๆนะครับ เห็นไหมก็จบ